สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง8bahtzค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาทุกๆคนเนี่ยมาดูกับทีมใหม่นะคะ ที่เซฟนำมาลองให้ทุกคนได้ดูกันเผื่อเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับใครที่ปั้นน้องเยลลี่ทวิลลี่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็น้องฟักทองอยากจะมาใช้คู่กันนะคะ บอกเลยว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยไม่ต้องฮิวกันเลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างทีมที่เซฟนำมาทดลองไว้นะคะ จะเห็นนะคะว่าการฮิวของอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยนะคะถ้าอยากรู้เงื่อนไขของตัวละครของทีมนี้นะคะว่าเยลลี่ทวิลลี่เนี่ยใช้อะไรบ้างเนาะในส่วนของท็อปปิ้งนะคะ แล้วก็น้องพายฟักทองเนี่ยมีท็อปปิ้งยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าทีมนี้เนี่ยจะบอกเลยว่าเป็นทีมที่ตัวค่อนข้างที่จะบางนะคะ การที่เราถูกตีกลับเนี่ยถือว่าง่ายมากๆ ถ้าเราไม่จบ damage ในทีเดียวถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะ
시 간과의 우 국이라면
ค่ะก็ ทีมนี้นะคะเซฟก็เนี่ยน้องทวิลลี่เนี่ยเซฟก็จะใช้เป็นในส่วนของลดความเสียหายนะคะ แล้วก็ cool time ลดความเสียหายนะคะ พยายามให้ได้สัก 20% ขึ้นไปค่ะ cool time เนี่ยตอนแรกเซฟไม่ค่อยจะ fix เนาะที่เซฟใช้เซตนี้เพราะว่าลดความเสียหายของทีมเนี้ยค่อนข้างน้อยนะคะแล้วเซฟอยากให้น้องออก skill บ่อย ก็เลยใช้เป็นผสมกันนะคะ ในส่วนของ cool time และลดความเสียหายค่ะแต่ถ้าใครอยากจะเน้น damage ให้หนักกว่านี้จริงๆนะคะ ก็ใช้เป็นท็อปปิ้งอัตรา critical ได้ และขอร้องนะคะว่าออฟรอนเนี่ยต้องเป็นลดความเสียหายนะคะ 20% ขึ้นไป เพราะว่า ในเมื่อว่าทีมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะบางมากๆนะคะ เงื่อนไขมันค่อนข้างเยอะ ถ้าเกิดเราโดนโจมตีกลับเนี่ยหรือเป็นทีมยื้อเนี่ยเราไม่สามารถยืนยื้อได้ขนาดนั้นนะคะ พยายามจบให้ได้ภายใน 1-2 turn นะคะ ถ้าเป็นท็อปปิ้งอัตรา critical เนี่ย damage ของทวิลลี่เนี่ยจะแรงมากกว่านี้มากๆเลยนะคะ แต่ความแรงของน้องเนี่ยก็แลกมากับการที่น้องเนี่ยตัวที่ค่อนข้างที่จะบางมากๆ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เราต้องมีลดความเสียหายมาผสมค่อนข้างเยอะค่ะ สามารถเลือกใช้ได้ทั้งสองแบบนะคะแบบที่เซฟใช้แล้วก็เป็น
예 쁜 옷은 많 이, 아 주 많이 갖고 싶 어.
อัตรา critical ล้วนทั้ง 5 ชิ้นเลยนะคะ น้องคุกกี้พายฟักทองนะคะ ตอนนี้เซฟเปลี่ยนท็อปปิ้งให้น้องใหม่แล้วทุกคน ใช้เป็นพลังโจมตีนะคะ ทั้ง 5 ชิ้นเลย แล้วก็ลดความเสียหายเนี่ย 27.7% ก็จะบอกว่าท็อปปิ้งลดความเสียหายออฟลองที่เป็นลดความเสียหายเนี่ยมันหายากมากๆนะในส่วนของพลังโจมตี แต่เซฟเนี่ยพยายามหาแล้วก็ถอดจากตัวอื่นๆมาผสมนะคะ เพราะว่า ก็อย่างที่บอกนะทีมนี้เงื่อนไขคือมันตัวที่จะค่อนข้างบางมากๆเลยนะคะ ก็ต้องหาในส่วนของลดความเสียหายมาอัดให้เพิ่มเติมนะคะ
이 지 겨운 얼얼 해 서 눈물이 쏙 빠 질 걸?
เพราะเราเนี่ย จะไม่ใช้ขนนกตายเกิดเนาะเราจะใช้เป็นแค่ เคียวนะคะ เป็นคัมภีร์แล้วก็นาฬิกาค่ะในการออก skill และถ้าทีมไหนนะคะ หรือใครที่ปั้นน้องหมาล่าไว้นะคะ สามารถนำมาใช้ได้นะคะ เพราะว่าน้องหมาล่าเนี่ยดูสิ skill ของน้องนะคะ skill ของน้องเนี่ยจะเพิ่มอัตรา critical นะคะ 25% เนี่ยนาน8วินาที ก็ถ้าใครนะคะ ได้ปั้นหมาล่าไว้เรียบร้อยแล้วเนาะแล้ว 60 เรียบร้อยนะคะ สามารถนำมาใช้นะคะ แทนตัวเคฟที่เซฟใช้ได้เพราะว่าเราจะไม่ต้องใช้สมบัติเคียวแล้ว เราจะใช้เป็นขนนกแทนนะคะ เพราะทุกตัวเนี่ยอัตราคริถือว่าแน่นแน่นอนเนาะ และยิ่งถ้าทวิลลี่นะคะ ใส่เป็นอัตราคริเนี่ยก็จะยิ่งแน่นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างของทีมที่เซฟจะนำไปทดลองให้ทุกคนดูกันเลยเนาะ ค่ะ ก็เดี๋ยวระหว่างนี้ขออธิบายเพิ่มเติมไปด้วยนะคะ ที่ตอนนี้ยังไม่ใช้หมาล่าเนาะ เพราะว่าเซฟเนี่ย ยังไม่ได้ปั้นน้องไว้นะคะ ก็เลยยังไม่ได้ใช้ แต่ถ้าเราใช้หมาล่านะคะ เราจะไม่ต้องสนในส่วนของอัตราคริเลย นี่ค่ะ อันนี้เซฟลองใช้มาแล้วเนาะขนนกนะคะ นี่ แต่มันจะมีข้อเสียนะทุกคน คือว่า เวลาแบบถ้าเราใช้หมาล่าใช่ไหม เราจะไม่มี buff ลดความเสียหายให้กับ2ตัวที่บางๆนะคะ แล้วเวลาเราเจอทีมที่มีราสเบอร์รี่เนี่ย อันนี้เซฟลองใช้เป็นขนนกตายเกิดอยู่เนาะ แล้วเวลาเราเจอทีมที่มีราสเบอร์รี่เนี่ย เห็นไหม ราสเบอร์รี่มาจิ้มตัวที่มี damage สูงสุดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องให้น้องพายฟักทองเนี่ยเป็น damage สูงสุดแทนตัวของนางฟ้าทะเลแทน ถ้าเราเจอกับทีมที่มีราสเบอร์รี่นะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าจะเจอลูกทีมหรือเปล่านะคะ ค่ะ เห็น damage ไหมทุกคน ก็ถ้าเราไม่ได้แบบใส่เคียวคีเนี่ย ตัวของยิลลี่ทวิลลี่เนี่ยจะไม่สามารถแสดงนะคะ พลังของน้องได้เต็ม 100% การติดครีเนี่ยถือว่าสำคัญกับน้องมากๆเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวมาลองดูกันเนาะว่าถ้าเราใช้เคียวคีแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ตัวแรกที่เซฟใช้เป็นเคฟนะคะ เห็นไหมน้องจะออก skill ไปนะคะ เคฟได้ buff นะคะ ได้ buff ให้กับตัวของพายฟักทองนะ แล้วก็เป็นยิลลี่ทวิลลี่นะคะ นี่ค่ะ โจมตีไปนะ เห็นไหมคะว่าเลือดแต่ละตัวจะถึงครึ่งหลอดเลย อันนี้เป็นรอบที่2แล้วที่น้องใช้ damage นะคะ นี่ แล้วก็ในส่วนของต่ำกว่า1นาทีนะคะ ก็จะเป็นเยลลี่ทวิลลี่ที่ได้ skill ไปก่อน ถ้าเยลลี่ทวิลลี่เนี่ย skill ไปแล้วไม่ตายนะทุกคน อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยคือ ปกติเราจะเหลือสักประมาณ2-3ตัวนะคะ แต่ถ้าเหลือสัก4ตัวเนี่ยเราเตรียมตัวแพ้ได้แล้วนะคะ เพราะอีกทีมเนี่ยถึกกว่าเรานะคะ อันนี้จะเห็นนะว่าฝั่งของ เพียวเวลาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะฮิวค่อนข้างเบามากๆ แล้วยังมีการลดการฟื้นฟูจากน้อง ปุ้มปุ้ยอีกนะคะ ก็ทำให้ฝั่งนู้นเนี่ยฮิวค่อนข้างน้อย ทีมเยลลี่ทวิลลี่เนี่ยเหมาะกับทีมไหนบ้างนะคะ ก็จะเหมาะกับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยที่ตัวบาง หรือเป็นทีมกล้าหาญนะคะ ก็สามารถใช้ได้เลย เพราะอีกทีมนึงเนี่ยถ้าไม่หนานะคะก็คือสามารถ
나랑 같은 편 인 걸 다행으로 생 각하 라고.
ตายภายใน 2 turn เลยค่ะ อันนี้นะคะอีกทีมเนี่ยถ้าเป็นทีมที่แข็งนะเราก็จะมีสิทธิ์แพ้ได้เอาจริงเซฟทดลองทีมนี้เนี่ยมาประมาณ 2-3 วันแล้วทุกคนก็คือมีทั้งแพ้มีทั้งชนะนะคะ เราก็จะดูว่าทีมที่ชนะเนี่ยจะเป็นทีมรูปแบบไหนบ้างเนาะ เห็นไหมคะไป turn ที่1นะคะสามารถลดเลือดฝั่งนู้นเนี่ยได้ไปประมาณ 30% นะคะปุ้มปุ้ยกระโดดไปค่ะแล้วก็ยิงแสงน้ำเสื้อไปตามด้วยนางฟ้าทะเลนะคะ skill ต่อไปค่ะแล้วก็ได้รับ buff จากเคฟเนาะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย ทีมฝั่งเราเนี่ยตัวบางอยู่แล้วเนาะอาจจะตายได้เลยนะคะนี่เพราะเราเน้น damage เนาะมีแต่เคียวคลีนะคะ นี่สามารถชนะอีกฝั่งหนึ่งได้แล้วนะคะ
운 명을 만들어낼 뿐이요.
นี่ ก็อย่างที่บอกไปเนาะถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนสมบัติเนี่ยเป็นขนนกตายเกิดนะคะที่จะมีโอกาสให้ยืนได้นานมากยิ่งขึ้นก็จะต้องเปลี่ยนตัวแรกนะคะจากเคฟเนี่ยเป็นหมาล่านะคะเพื่อที่จะให้น้องเนี่ยได้ buff cri เนาะแล้วก็หมาล่าก็ยังพอทำ damage ช่วยด้วยอีกนะคะหมาล่าเนี่ยจะใส่เป็นลดความเสียหาย5เม็ดไปเลยนะถ้าแบบต้องยืนแท้งตัวเดียวหรือใครที่มีท็อปปิ้งเป็นพลังโจมตีนะคะแล้วออฟรอเป็นลดความเสียหายแบบแน่นมากๆสัก 25% ขึ้นไปเนี่ยก็สามารถนำมาลองใช้ดูได้นะคะเดี๋ยวเซฟจะไปปั้นหมาล่าเพิ่มเติมเหมือนกันเนาะตอนนี้ปั้นได้ประมาณเลเวล58แล้วทุกคนนะคะเพราะว่ามีคิวปั้นหลายตัวมากหรือทวิลลี่นะคะสัก4ดาวเนี่ยก็กำลังดี อันนี้เราเจอกับทีมที่เยลลี่ทวิลลี่เหมือนกันนะคะเห็นไหมว่าจังหวะ stun เนี่ยพอทั้งคู่กระโดดพร้อมกันเนาะตัวของเพียววิลลานะคะฝั่งเราเนี่ยจะไม่โดน stun ไปด้วย จากนางฟ้าทะเลนะคะ นี่ นะคะยิงไปเลยค่ะเพราะว่าอีกฝั่งเนี่ยพอใช้พายฟักทองใช่ไหมทุกคนเราจะรู้นะคะว่าพายฟักทองเนี่ยมันเป็นตัวที่บางอยู่แล้วเนาะเวลาโดน damage นะคะจากซิวิลลี่เนี่ยก็จะถือว่าลด damage ไปค่อนข้างเยอะมากๆเนี่ยค่ะนี่ประมาณนี้เลยนะ แต่ต้องดูดีๆนะคะถ้าเกิดเราเจอทีมที่มีราสเบอร์รี่หรือทีมที่เราคิดว่าแบบถึกแน่นอนอ่ะทุกคนแบบ เช่นแบบฉลาม5ดาวหรือแบบ damage คัมภีร์12เนี่ยอาจจะต้องหลีกเลี่ยงนะเพราะว่า
제일 강하고 멋 진 친 구 야.
เงื่อนไขก็ที่เซฟบอกไปแล้ว ว่าทีมเนี่ยตัวบางนะคะเราอาจจะต้องหลีกเลี่ยง บางทีมเราแบบไม่สามารถสู้ได้จริงหรือเช่นแบบ ทีมที่มีลูกเกดอันเนี้ยก็เสี่ยงเหมือนกันนะคะเพราะว่าเขาจะมาทำ damage กับตัวกลางของเราเนาะพอทำ damage กับตัวกลางของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะเสียเปรียบมากๆเลยนะคะ
비 키지 않으면 장 난칠 거야.
เดี๋ยวลองไป test นะคะกับทีมที่มีตัว2 heal กันเลยดีกว่าเนาะที่มีพาเฟ่นะคะเพราะว่าตัวพาเฟ่เนี่ยอย่าลืมนะว่ามันจะลด debuff ที่ติดได้เนาะไอกระแสไฟเล็กๆน้อยๆเนี่ยของเยลลี่ทวิลลี่เนี่ยอาจจะถูกล้างหายไปได้เหมือนกันนะคะเพราะว่ามันจะติดแบบแป๊บเดียวจริงๆนี่ค่ะกระโดดไปเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ พอกระโดดไปเรียบร้อยแล้วส่วนใหญ่จะไม่ค่อยโดน stun เท่าไหร่เนาะตัวของเพียววิลานะคะ นี่กระโดดไปค่ะ พอ turn ที่2เนี่ย ตัวของเยลลี่ทวิลลี่เนี่ยจะออก skill ก่อนนางฟ้าทะเลนะถ้าทุกคนสังเกตดูนะ เพราะว่าน้องเนี่ยจะมาใช้ skill ตอนต่ำกว่า1นาทีพอดีนะคะ พอน้องใช้ skill ปุ๊บ ก็จะมีน้องพายฟักทองเนี่ยใช้ skill ต่อ อันนี้นะคะเห็นไหมว่าพอเซฟเนี่ยเอาลดความเสียหายเนี่ยเยอะๆนะคะ ให้กับทางเยลลี่ทวิลลี่ แล้วก็ตัวของพายฟักทองเนี่ยจะทำให้น้องยืนได้นานยิ่งขึ้น ปกตินะคะ รอบเมื่อกี้เนี่ยต่ำกว่า1นาที ถ้าโดนอีกฝั่งโจมตีเนี่ยคือปลิวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อความปลอดภัยก็ทุกตัวเนี่ยพยายามมีลดความเสียหายเข้าไว้ arena นะคะ ยิ่ง tier สูงเท่าไหร่เนี่ย ก็จะต้องมีลดความเสียหายในตัวเยอะมากยิ่งขึ้น แต่ damage ก็ยังต้องมีนะคะ นี่มาดู damage กันนะคะ เยลลี่ทวิลลี่เซนเนี่ยเพียงแค่2ดาวเองเนาะพายฟักทองเนี่ย1ดาวนะคะ นี่ ก็ถ้าเยลลี่ทวิลลี่เนี่ยสัก4ดาวนะเซฟว่าเล่นได้โอเคมากกว่านี้อะทุกคน อ๋อแล้วก็มีอีกทีมนึงเนี่ยค่ะที่แบบว่าแพ้แบบแพ้ราบคาบเลยนะทุกคน ก็จะเป็นทีมตีไวนะคะ ที่ถ้าเราเนี่ยไม่จบ damage ภายใน turn แรกนะคะ หรือตัดเนี่ยฝั่งนู้นเนี่ยให้เหลือแค่ 2-3 ตัวได้เนี่ย เราก็จะเสียเปรียบมากเลยทุกคนดูนะ เห็นไหม เหลือ 50% ก็จริงนะคะ แต่พอโดนฝั่งนู้นเนี่ยตีคืนนะคะ เห็นไหมว่าโดนตัดเลือดหายไปแบบไวมากๆเลยนะคะ ก็ทางที่ดีก็คือสามารถสู้ได้ไหม สู้ได้ค่ะ แต่ว่าตัวเนี่ยจะต้องแรงมากกว่านี้นะคะ ทั้งตัวทวิลลี่ ตัวพายฟักทองนะคะ คอยตัดเลือด คอยตัดลดการฟื้นฟูฝั่งนู้นอยู่แล้วใช่ไหม ตัวของนางฟ้าทะเลก็ต้องแรงมากกว่านี้นะคะ ถึงจะชนะได้นั่นเองค่ะ ค่ะก็เพื่อนๆจะอาจจะสังเกตนะว่าเซฟจะพยายาม test นะคะ ใน tier ที่ระดับเดียวกันหรือใกล้ๆเคียงกันนะคะ ถ้าใครเป็นแบบว่า friend list ใช่ไหมแบบเป็นเพื่อนใน list รายชื่อเนี่ย ก็เซฟก็จะเห็นนะว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาอยู่ tier อะไรนะคะ ตัวเขาก็ยังเป็นเหมือนเดิมถึงแม้เขาจะไม่ได้ดัน rank อะไรก็ตามเนาะเซฟก็จะไป test ด้วยบางทีมนะคะ ที่แบบอยากจะรู้ว่าเอ้ยถ้าเกิดเราใช้ตัวนี้นะคะ เจอทีมแบบนี้เนี่ยเราจะถูกแก้ทางไหมนะคะ หรือแพ้อะไรหรือเปล่า นะคะ นี่ ก็ทุกคนลองมาแบบสังเกตได้เลยเนาะ เพราะว่าเซฟอยากให้หลายๆทีมที่เซฟ test ไปเนี่ยสามารถใช้งานได้จริงนะคะ จะได้เห็นเลยว่าเหมือน Master 3กับ Master 3นะคะ สามารถสู้ได้ไหมสู้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะได้แบบว่าโอเคใช้งานได้จริงนะ ไม่ใช่แบบว่าไป test กับทีมที่น้อยกว่าอย่างเงี้ย เราก็จะอาจจะไม่เห็นผลที่ชัดเจนเนาะว่า เอ้ย มันใช้ได้จริงหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะอันนี้นะคะเซฟลองใช้เป็นน้องหมาล่าดูเนาะแทนเคฟนะคะ แต่พอใช้หมาล่าแทนเคฟแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่หายไปนะคะ คือลดความเสียหาย2ตัวที่ตัวบางที่สุดในทีมนะคะ ก็จะไม่มีตัวใครตัวมันค่ะตอนนี้นะคะ ค่ะ ก็การที่มีน้องหมาล่ามันดียังไงนะคะ มันจะได้อัตรา cri เนาะเพิ่มอีก 25% นะคะ นาน 8 วินาที เราสามารถเอาสมบัติเคียวเนี่ยออกไปได้เลย แล้วก็ใช้เป็นขนนกแทนนะคะ และข้อดีของทวิลลี่อันนึงที่เซนสังเกตเห็นนะคะ คือเหมือนจังหวะเมื่อกี้เนี่ยกำลังโดน stun ทั้งทีมเนาะเยลลี่ทวิลลี่นะคะ กดใช้ skill พอดีนะคะ จะไม่โดน stun เห็นไหมทุกคน เป็นการยิงลำแสงสวนเข้าไปนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันดีมากๆนะคะ คือเวลาหมาล่าเนี่ยมันใช้ skill เนาะมันจะมีเบอร์ติดติดไหม้นิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วพอต่ำกว่า1นาที1วินาที1นาทีเนี่ยมันจะเพิ่ม damage ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ถือว่าเป็นมดกัดที่เจ็บเจ็บแป๊ดๆมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือทวิลลี่2ดาวเนาะถ้าใครที่แบบดาวเยอะกว่านี้เซฟว่าแบบน่าจะปังมากกว่านี้นะคะ ทีมนี้นะก็เซฟต้องไปขอตัวปั้นน้องหมาล่าก่อนนะคะ อาจจะใช้ในซีซั่นหน้าเนาะเพราะว่าทีมนี้เนี่ยน่าจะทำ damage กับทีมที่ตัวบางๆเนี่ยได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ หากก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการทดลองนะคะ ทีมเยลลี่ทวิลลี่และน้องพายฟักทองนะคะ หากผิดพลาดตรงไหนในเซฟต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะ แล้วก็สามารถติชมนะคะ คอมเมนต์หรืออยากแชร์เกี่ยวกับทีมต่างๆ หรือว่าเอ้ยพี่เปลี่ยนท็อปปิ้งเป็นอันนี้ไหมอาจจะดีกว่าอะไรเงี้ย สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ เซฟอ่านทุกโพสต์จริงๆนะ เซฟตอบหมดเลยนะคะ เซฟก็จะนำไปปรับปรุงด้วย ค่ะสำหรับวันนี้น่าจะประมาณเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เซฟด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณ